ชีวิตแม่ลูกอ่อน แม้กระทั่งอึ ก็ต้องมาอึด้วยกัน <laughs> คนที่เป็นแม่ลูกอ่อนน่าจะเข้าใจดี อืม ไม่ใช่แค่นี้ กำลังใจเรายังมีอีกเพียบนารา
No.
นั่นคืออีกหนึ่งกำลังใจ แม่บอกว่าแม่ปวดอึ แม่อยากจะไปอึ ก็ตามมา ลักกี้ นั่นก็อีกหนึ่งกำลังใจ ไปไหนไปกัน จะไปขี้ไปเยี่ยว ไปด้วยกันหมด ตามกันมาเป็นขบวน เออ ทำยังไงได้ล่ะ แบบว่า นะ วิถีชีวิตแม่ลูกอ่อน ก็ประมาณนี้ค่ะ <laughs> What you doing?
I cook it this yeah.
Yeah.
I cook it this yeah.
Yeah.
Tail.
Yeah.
Yeah.
Oh, so you decorate the bathroom เหรอคะลูก
Yeah.
Wow, this very beautiful ค่ะลูก How can you do like that? Because what? Because you are a big girl เหรอคะลูก
Yeah.
Wow.
I need this.
Lucky. นั่นล่ะ
No.
What you need?
Got a tree off.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาราชาแนลค่ะ
Yeah.
<laughs> อยากพูดตาม วันนี้นะคะ ช่องนาราชาแนลของเรานะคะ มีสมาชิกตัวน้อยๆ คนนี้นะคะ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือ คือใครเอ่ย น้องไอด้านะคะ ไอด้า ไอราดา คือจริงๆอ่ะแม่อยากจะให้ชื่อไอราดานะคะ เป็นชื่อจริง แต่ว่าทางอังกฤษเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเรียกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเขาต้องเข้าโรงเรียนที่นี่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรียกชื่อไอด้าเนี่ยมันจะง่ายกว่า ก็เลยให้ชื่อไอด้าเป็นชื่อจริง แล้วก็ไอราดาเป็นชื่อกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเมืองไทยเนี่ยก็จะได้ใช้ชื่อไอราดาในการเรียกชื่อทั่วๆไปนะคะ ก็จะได้เป็นทางการมากกว่า ถ้าไอด้าเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นชื่อเล่นมากกว่าเนาะ ไอด้า ไอด้า Who's that? Who is it? It's Ida. <laughs> It's Ida. ไอด้าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมากๆนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับน้องนารานะ คนนี้เขาจะแบบง่ายมาก อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ทานเก่งนะ แต่ว่าคือตอนคุณแม่อุ้มท้องเนี่ยก็หนักหนาสาหัสเอาการอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะ กว่าจะรอดมาได้ กว่าจะมาเป็นคนคนนี้นะคะ แต่พอ แต่พอเขาเกิดมาแล้วนะคะ ก็เหมือนกับเป็นของขวัญ คนนี้จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยงอแงนะคะ นอนง่ายทานง่ายนะคะ แล้วก็เวลา เวลาเราอุ้มอยู่เนี่ย เขาจะแบบอยู่ได้เรื่อยๆไม่งอแงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวางลงเนี่ย เขาก็จะเริ่มงอแงละ เพราะว่าอยากให้อุ้มนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ระหว่างสองคนเนี่ยก็คือจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่อุ้มท้องของไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะคะ น้องไอด้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะเดี๋ยวมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการอุ้มท้องของลูกคนที่สองนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ วิดีโอนี้จะแค่มาทักทายนะคะ มาแนะนำให้รู้จักกับน้องไอด้านะคะ <laughs> แนะนำให้รู้จักกันอย่างเป็นทางการนะคะ นี่คือน้องไอด้าลูกคนที่สองของออนนะคะ แล้วก็เป็นน้องสาวของน้องนารานะคะ ตอนนี้น้องไอด้าอายุ ห้าเดือนกับ เอ่อ สิบวันนะคะ ห้าเดือนสิบวันก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ เอ่อ ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเอ็นดูเด็กๆนะคะ จากนี้ก็จะมีวิดีโอมาลง YouTube เรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ ก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพบกันวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักสวัสดีสิคะ สวัสดีค่ะ
I take Coco.
Not take photo yet สวัสดีค่ะ first
สวัสดีค่ะ
No hand สวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัส
I got this. Ah, I got it. I got this. I got a little girl.
ไอดา ไอดา
Not for long, will it?
Eh?
Not for long.
ไอดา
Oh, she scrolls.
ไอดา
So I said you can hold her her own head now and that.
ไอดา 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 ไอดา
She'll go round in circles.
It's strapping her back.
Yeah, but she will get round in.